ก็โอเคนะผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเช่นเคยนะแม่ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Nikke นะครับผมกับในเรื่องในด่านหน้าของเรากันต่อ ก็ชื่อตอนนั่นคือถูกใจใช่เลยไม่รู้ว่าคืออะไรนะผมไปดูกันเลย ไอนะผม <coughs> รู้สึกว่าช่วงนี้เขาก็มี costume มาด้วยใช่ไหม costume จะบอกครบรอบก็ไม่ใช่นะเขาเรียกอะไรปีใหม่หรือเปล่าได้ไม่ผิด ใครอยากซื้อก็รีบใครอยากได้ก็รีบจัดนะครับผม ก่อนที่จะหมด ขอบคุณที่มาด้วยกันนะคะอาจารย์ ทำไมเราต้องมาทัศนศึกษาที่นี่ด้วยนะเนี่ย ไม่ใช่แค่ถอมาถึงที่นี่แล้วให้ดูโฮโลแกรม อะไรประวัติศาสตร์ของอาร์ค เอ็กเพยาวเหยียดหรอกนะคะ แต่ยัง แล้วยังต้องกลับไปเขียนรายงานอีกค่ะ ก็เป็นธรรมดานะผมไปทัศนศึกษาเนี่ย ตอนแรกไอตอนไปไม่หายแต่ตอนกลับมาเนี่ยหรือว่าตอนที่เราดูเสร็จแล้วเนี่ย บางครั้งนะจะเราต้องทำรายงานส่งด้วยนะไม่รู้ว่าทำทำไม ส่งไปแล้วครูก็ไม่อ่านนะไม่รู้ ส่งไปแล้วครูก็มาตรวจตอนผ่านนะไม่รู้จะส่งไม่รู้จะทำให้ทำทำไมตั้งแต่แรกนะผม ก็ช่างมันเป็นงานนะผมแต่ตอนโตผม ตอนที่ผมเรียนตั้งแต่ปวสขึ้นมาแล้วเขาก็ไม่ได้ให้ไปทัศนศึกษาอะไรแล้วนะเพราะว่ามันมีผลอยู่สองอย่างนะมันมี มันเป็นช่วงโควิดด้วยนะครับผมนะตอนนั้นโควิดกำลังระบาดไม่ เป็นสักพักแล้วนะไม่เขาเรียกอะไรยังหนักอยู่นะครับในไทย แล้วก็พวกอะไรพวก ก็อย่างถ้าเป็นผลจากโควิดนะครับผมทำให้ที่เขาแบบไม่ค่อยออกไปไหนกันนะบางทีก็ไม่ได้ไปเรียนด้วยซ้ำเรียนอยู่บ้านเรียนออนไลน์นั่นแหละ มันก็เลยไม่ค่อยได้ไปนะผม ส่วนตอนเรียนปวตรีเนี่ยผมก็ ไม่ได้ไปหรอกครับผมส่วนมากนะผมไม่รู้ว่าปตรีที่เขามีภาษา ทัศนศึกษากันไหมก็มีแหละแต่ว่าผมว่า ได้ไปไม่ได้ไปนะผมจำได้อยู่ ไปแล้วก็แบบเขาเรียกอะไรไงล่ะ ก็ผมไปดูว่าพวกเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีนะเขาพาไปเนาะ ก็เป็นคุยในงานนะเป็นมีแต่ฝรั่งงานเลยนะวะ <laughs> มีแต่ชาวต่างชาติเขาก็พูดฝรั่งมาผมก็ไม่ได้พูดคุยเขาแล้วผมแค่เข้าไปฟังเดียวผมก็ ตอบ yes no โอเคอะไรผมก็เรื่องผมนั่นแหละ ก็ถามว่าคุยรู้เรื่องไหมรู้เรื่องนะผมรู้เรื่องที่เขาอธิบายมานะว่า คอมพิวเตอร์ตรงนู้นตรงนี้หรือว่าระบบกล้องวงจรปิดตรงนี้มันทำงานยังไงอย่างงู้นอย่างนี้นะผมเข้าใจแหละ ผมแค่เข้าใจแต่ผมคุยเขาไม่ได้ <laughs> รู้แค่ว่าเข้าใจแล้วพูดยังไงแค่นั้นก็พอแล้วนะผม ก็แต่เขาก็ไม่ได้ทำ ถามว่าให้ทำรายงานไหม ก็ไม่ได้ทำรายงานแค่กลับมาถามว่ามีใครแค่ตอนกลับโรงเรียนมาแล้วก็ถามว่า ใครไปดูจุดตรงไหนบ้างรู้เรื่องอะไรบ้างเขาถามแค่นี้เฉยไม่ได้บอกให้ทำรายงานเอาแค่ตอบเป็นปากๆก็พอแล้ว แค่นั้นแหละ โอเคแล้วกลับมาเรื่องเรากันต่อนะพูดซะยาวเชียว โอ้ยแค่คิดเนี่ยก็รู้สึกหงุดหงิดแล้วค่ะ นี่ถ้าเธอไม่ชอบแล้วก็ งั้นก็มาจัดการให้มันจบๆกันไปเถอะนะ เสร็จแล้วเราจะไปคาราโอเกะกันได้ใช่ไหมคะ ก็เอาสิ ถ้าเป็นผมเนี่ยผมอาจจะไม่ชอบไปก็ได้นะเพราะว่าผมร้องเพลงไม่เป็น <laughs> ผมแค่ฟังเพลงอย่างเดียวนะไม่ได้ร้อง งั้นก็เยี่ยมเลยค่ะ ค่อยมีกำลังใจขึ้นมาหน่อย ฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เลยล่ะค่ะ เอาล่ะ แล้วเราต้องไปที่ตรงไหนล่ะคะเนี่ย เดี๋ยวฉันเป็นไกด์ได้ไงเนี่ย ที่นี่มันใหญ่กว่าที่คิดไว้เยอะเลยแฮะ ลูกอม ลูกอมสตรอเบอรี่ให้เธอมาอีกแล้วนะเพลงนี้ <laughs> แม่ เสียงร้องเพลงของดีเซลดังออกมาจากไกลๆ อาจารย์คะ นั่นเสียงอะไรนะคะ แถวนี้นี่มี ตู้ขายของพังด้วยเหรอคะเนี่ย เปล่าหรอกนั่นน่ะมันไม่ใช่อย่างนั้น เดี๋ยวนะคะฉันเห็นเธอแล้วไปตรงนั้นกันเถอะค่ะ ฉันกับไอไปหาดีเซล ที่กำลังหาเพลงระหว่างทำความสะอาดอยู่ อืม ทักยังไงดีล่ะเนี่ย อืม เราถูกใจทุกคนว่าไงดีเซล ฮะ สวัสดีค่ะผู้บัญชาการ เอ๊ะเธอคือ สวัสดีค่ะฉันไอจาก สถาบันอาชีวศึกษามิสซิลิส ผม MR ก็ได้นะแต่ว่าผมขอเรียกมิสซิลิสแล้วกัน หืมคุณดีเซลสินะคะ คนที่ร้องเพลงเมื่อกี้นี่คือคุณเหรอคะ อืมฉันเอง เพลงโปรดของฉันเลยแล้วนะ ฉันฝึกร้องมาทุกวันเลยแหละ จะฟังตั้งแต่ต้นเลยไหมล่ะเดี๋ยวดิใจเย็น อืมเอาสิคะ ลูกอมลูกอมสตรอเบอรี่ให้เธอโอ้โห เสียงของดีเซลดัง ดังกังวานไปทั่วสถานีรถไฟฟังคล้ายๆกับเพลงเก่าๆ จากตู้ขายของอย่างน่าประหลาด หลังผ่านไปครู่หนึ่งเธอก็ร้องจบ อือหือเป็นไงบ้างล่ะ อืมไอเป็นไรไปนะ สุด สุดยอดเลย เพราะมากเลยล่ะฮะ เพราะอะไรเนี่ย ไม่รู้นะไม่รู้ว่าอะไรเขาได้ยินเป็นไงเนี่ย คุณเป็นนักร้องเหรอคะ เปล่าหรอก งั้นเล่นโซเชียลหรือเปล่าคะ อืมก็ไม่ค่อยนะ โอ้หายากนะผม หายากนะผมเอาในชีวิตปัจจุบันนี้นะผู้หญิงที่ไม่ค่อยเล่นโซเชียลนี่หายากมากนะผมแหม อยากรู้มีใคร เคยเจอไหม ถามมันมีไหมมันก็มีแหละแต่ว่ามันมีน้อยมากนะผมมี สมมติเนี่ย สมมตินะมีสัก100%เนี่ยจะเจอแค่ประมาณสัก1 ถึง 2 คนแค่นี้เองนะผมที่ไม่เล่นโซเชียลเนี่ยที่ไม่ค่อยเล่นอาจจะมีแค่น้อยมากนะผมส่วนมากเลย ถามผมเล่นบ่อยไหมโซเชียลเนี่ย ต้องถามว่าเล่นเล่นแบบไหนดีกว่าเล่นแบบเล่นแบบคุยกับเพื่อนเล่นแบบคุยโพสต์นู่นโพสต์นี่หรือแบบเหมือนที่เขาทำในโลกออนไลน์แบบนั้นอย่างนั้นหรือเปล่านะผมบอกเลยถ้าเป็นอย่างนั้นผมไม่นะผมจะมีแค่ อ่านข่าวกับดูคลิปแค่นั้นเองนะผมส่วนมาก อ่านข่าวไม่ว่าจะเป็นข่าวในบ้านเมืองข่าว ที่มันออกทีวีแล้วข่าวแบบอันนี้ไม่ข่าวการ์ตูนนะพวกนี้ก็อ่านก็ดูนะผมก็ตามนั้นแหละ แล้วก็ไว้แบบ สมบัญชีโซเชียลผมจะไว้ login เกมซะมากกว่านะไม่มีอะไร แค่นั้นเลย ก็ไม่ได้ขอโพสอะไรด้วยนะผม มาเรื่องของเราเรื่องของเขานะกลับมาเรื่องของเรากันต่อ ว่าน่าเสียดายจัง <coughs> ถ้าโพสต์วิดีโอร้องเพลงแล้วก็ฉันว่าเธอต้องดังระเบิดแน่เลยแน่นอนละค่ะ อาจจะมีคนมาท้าแข่งร้องเพลงด้วยซ้ำ รับรองนะเป็นไวรัลแน่ นี่เธอคิดงั้นจริงดิ <laughs> ถ้าทางเธอชอบเพลงของฉันมากเลยนะเนี่ย แน่นอนสิคะ ไม่ได้แค่ชอบนะรักเลยต่างหากค่ะ เสียงคุณ perfect เหลือเกินค่ะ ไม่รู้พูดเลยผมพูดไม่ออกเลย <laughs> โอ้ยมามัวเสียวแล้วคุยไม่ได้แล้วล่ะค่ะ อาจารย์คะ ว่าไง เรารีบไปคาราโอเกะกันเลยค่ะ คุณก็ด้วยนะคะดีเซล ไม่ได้ยินอยู่ใช่ไหมคะ ตอนนี้ได้หรือเปล่าคะ คาราโอเกะเลย น่าสนุกดีนะ <laughs> เอาสิทำไปด้วยก็ได้นะ เพื่อนทำความสะอาดเสร็จพอดี เต็มตัวแล้วเต็มตัวหูเนี่ยอันนี้แน่นอนหูพัง สุดยอดเลย จะฟังคุณร้องเพลงที่ร้านคาราโอเกะจังเลยค่ะ รีบไปกันเถอะค่ะ นี่แล้วทัศนศึกษาล่ะ อันนั้นเอาไว้ทีหลังค่ะ ไปร้านคาราโอเกะกันเถอะ ฉันถูกลากไปที่ร้านคาราโอเกะ และจำใจต้องฟังดีเซลร้องเพลงอยู่1 ชั่วโมงเต็มๆออกมาน่าจะหูพังไปเลยถ้าออกมาเนี่ย ถูกใจใช่เลยจริงๆนะแม่ ก็ไม่แน่คน คนจะมีคนก็มีคนชอบอาจจะชอบแบบมันจะอาจจะมีเสน่ห์แต่แบบร้องเพี้ยนก็ได้นะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแบบบางคนก็อย่างแม่ผมเนี่ยเขาชอบดูประกวดร้องเพลงนะบางคนเขาบอก อะไรนะที่เขาออกในทีวีแหละ บางคนก็แบบบางคนก็ร้องอันนี้แม่เขาพูดนะผมไม่ได้พูดเอง บางคนก็ร้องเพี้ยนบางคนก็ร้องแบบเขาเลยมีหางเสียงอะไรพวกเนี้ยมีลูกคออะไรพวกเนี้ยแม่เขาจะบอกเอ้ยร้องดีร้องเพี้ยนอะไรเงี้ยก็ว่าบางทีเขาก็ชอบบางทีเขาไม่ชอบนะแบบเหมือนเขาบ่นไปเรื่อย ก็อาจจะไปทำนองนี้มันก็มีเวลาร้องเพี้ยนเนี่ยก็จะมีทั้งคนชอบคนไม่ชอบแล้วก็ได้นะผมแม่ผมเคยเห็นอยู่รายการหนึ่งผมจำไม่ได้ว่ารายการอะไร มันมีนะผมที่ฝรั่งเนี่ยเอามาร้องเขามาร้องเพลงไทยเป็นเพลงพวกเพลงลูกทุ่งเพลงอะไรพวกเนี้ยหรือเปล่าหรือเพลงไทยเนี่ยผมจำไม่ได้แต่ว่าร้องมามันเพี้ยนนะผม ก็ตามสภาพของเขาเป็นฝรั่งเนาะแล้วแบบ พวกสำเนียงพวกอะไรมันก็ไม่ได้อยู่แล้วนะผมแบบ ก็อาจจะมีคนชอบก็ได้นะใครจะไปรู้เหมือนเราเหมือนบ้านเราเนี่ยผมเคยเห็นอยู่นักมีร้องท่านหนึ่งเขาร้องเพลงของญี่ปุ่นเพลงฮีโร่นะเพลงพูดง่ายๆเพลงไอ้มดแดงเนี่ยที่เรารู้จักกันดี ร้องนะผม ถามว่าผมไม่รู้หรอกคนส่วนใหญ่คิดยังไงแต่เอาที่ผมดูผมเป็นแฟนผมเป็นพวกแฟนโทคุแฟนไอ้มดแดงอุลตร้าแมนไรเดอร์อะไรอยู่แล้วนะ แต่ที่ผมลองฟังมาเนี่ยก็บอกตามตรงว่า สำเนียงไม่ได้เลยนะผม มันหมดมันคือมันเป็นไทยมันร้องมาเป็นมันเป็นไทยเลยนะผม คือแบบถ้าร้องแบบมีสำเนียงญี่ปุ่นหน่อยมันก็ อาจจะออกมาดีกว่านี้ก็ได้นะผมอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะก็ ใครชอบไม่ชอบอันนี้ก็แล้วแต่คนอยู่ดีนะผมก็ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมก็ฝากไว้คิดกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ